キラークイーン。
โยโย่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Last Island of Survival อีกแล้วนะครับผมก็อยู่กับเซิร์ฟเดิมนะผมเป็นเซิร์ฟจัดอันดับนะครับผมก็วันนี้มีต้นทุนอยู่ เอ่อระเบิดถังยี่สิบแล้วก็ระเบิด เอ่อไดนาไมต์อีกยี่สิบนะผมเอ้ยเดี๋ยวดูก่อน อ่ามีผงขาวอยู่เป็นเอ่อเท่าไหร่วะ ยี่สิบสี่ลูกใช่ปะอืมน่าจะใช่นะผม เดี๋ยวครับแป๊บ อ่าโอเคเปลี่ยนใหม่แล้วผมมีต้นทุนอยู่ระเบิดถังยี่สิบแล้วก็ไดนาไมต์อีกยี่สิบสี่ลูกนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไป หาบ้าน raid กันนะผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเออจะสองจะหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะครับ โอเคเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวครับไปก็น่าจะเสร็จ เพราะมันแค่สี่ลูกนะ ก็ตอนนี้เออชุดผมยัง เป็นชุดกระดูกอยู่เลยนะครับผมหาชุดเหล็กไม่เจอนะผมพอดีไม่ค่อยได้ฟาร์มเมืองนะครับผม อ่าแล้วถ้าใครบังเอิญเล่นเซิร์ฟเดียวผมนะครับก็อย่าลืมมาซื้อมีดบวกสิบผมด้วยนะครับผมขี้เกียจฟาร์มมาหลายแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่หลังนะครับผมมีระเบิดอยู่แค่นี้นะ ก็ผมไปเดินเออ ดูบ้านไว้แล้วแหละ จะมืดเลยวะ ไม่อยากไปตอนมืดเลยอะ โอเคครับหลังแรกมันอยู่ แถวนี้นะครับผมเนี่ยอยู่แถวนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ raid ออนไลน์หรือว่า raid ออฟไลน์นะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วขอเป็นออฟไลน์ดีกว่านะ <laughs> เพราะเอ่อยิงสู้ไม่ได้นะครับผมแถวนั้นแม่ง lag ด้วย เลือกที่ raid ได้โคตรดีเลยเลือกที่ที่ lag โอเคเดี๋ยวเราตัดไปที่เอ่อบ้านนู้นกันเลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็เดินมาถึงแล้วนะครับผมก็เป็นบ้านเหล็กนะเป็นบ้านเหล็กสองคูณสองนะครับผมทางนั้นเราจะไม่หันไปนะผมแม่ง lag โอเคเป็นหลังนี้เลยครับผมสองคูณสอง ไม่มีเสียงเตา โอ้แต่น่าจะมีของอยู่นะครับผม นี่นี่ไงหัวคน เออ เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเออ ประตูตรงนี้มันเป็นประตูไฮนะครับผม อ่าเนี่ยตรงนี้มันเป็นเอ่อประตูไฮนะ เพราะงั้นเราเจาะตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าใช้กี่ลูกนะผม เออจัดไปก่อนสามลูก เข้าเยอะเปล่าโอ้เยอะอยู่ โอเคอีกห้าลูกครับผม โอ้อีกกี่ลูกเนี่ย อีกสี่ลูกไป โอ้ยังอีกเหรอ น่าจะ น่าจะอีกลูกเดียวนะครับผม อ่าแตกแล้ว ไหนดูของสิ นี่เป็นเจ้าบ้านนะครับผม โอเค ต้องพังกล่องวะเนี่ย โอ้ กระสุนฟ้าเยอะดีแสดงว่าเขาต้องมีปืนอะไรดีๆแน่ โอเคเดี๋ยวดูในกล่องนะ ผมจะไม่ยิงนะผมเดี๋ยวเออเดี๋ยวมันมีคนมายุ่งนะผมถ้ายิงเดี๋ยวมันมีเสียงปืน เฮ้ยแต่ระเบิดแม่งมีเสียงแล้วเปล่าวะ <laughs> อ่าอ้าวไม่มีของหรอวะ โอ้กางเกงเหล็ก อ๋อได้กางเกงกับรองเท้าเหล็กมาครับผม เดี๋ยวใครเพิ่มเพื่อนมาเนี่ย เดี๋ยวก่อนแล้วกัน ว่ามันไม่มีของตกหรอวะ หรือมันไม่มีของ โอ้ขี้เกียจแล้ว เนี่ยไม่มีของอ่ะ หรือต้องพังบิวก่อนวะ โอเคเดี๋ยวลองพังบิวดูก่อนนะครับผม เรียบร้อย ของตกยังอ่าของตกแล้ว มีอะไรบ้างเนี่ย หมูฐานเพียบเลย กรรมฐานอีก โคตรแหลกเลย <laughs> โอ้ ของเต็มอ่ะ เดี๋ยวแป๊บ อืม ของเต็มครับทุกคน การ์ดเขียวไม่เอาแล้วกัน ส่วนกระบองนี่ทิ้งไม่ได้แล้ว ก็ของก็ไม่ได้เยอะอะไรนะผม หรืออยู่ข้างในนี้อีกเนี่ย หรือมันหล่นอยู่แค่นี้แล้ววะ โอเค ของก็ประมาณนี้นะผม เดี๋ยว เดี๋ยวต้องกลับมาเก็บอีก เดี๋ยวกระสุน เออ น้ำตาลเก็บไปแล้วกัน แล้วเขาคราฟกระสุนในนี่ทำไมวะ แต่ไม่เจอปืน ก็โอเคครับ ก็เมื่อกี้นี้เออแอปมันเด้งหลุดไปนะ ก็เลยต้องออกเข้าใหม่นะครับผม ก็สำหรับของของบ้านที่แล้วก็ได้มาประมาณนี้นะผม ก็ได้เหล็กมาโคตรน้อยเลยนะครับ ได้มาสามร้อยเอง นะ แต่ว่าได้เออกางเกงกับรองเท้าเหล็กมานะผม เดี๋ยวก็ไปเอาไปเรียนนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาคราฟกระสุนนี่มาทำไมนะ เพราะว่าเขาไม่มีปืน เออ มันใช้ปืนอะไรวะ ไม่รู้ <laughs> ลืมไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเออผมเอาของกลับไปเก็บบ้านก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวระเบิดก็เสียไปกี่ลูกเนี่ย เสียไป สิบสามลูกนะครับผม ก็เดี๋ยวของไปเก็บบ้านก่อนนะ ก็ระเบิดน่าจะได้อีกสัก น่าจะเลทได้อีกสักหลังหนึ่งนะครับผม ประมาณนั้นนะ ของยังเก็บมาไม่หมดเลยนะ เดี๋ยวเออ เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะไปเก็บของก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอัด อัดอีกทีหนึ่งตอนไปจะไปเลทบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาของกลับไปเก็บบ้านก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปเอาเออของที่จำเป็นจากบ้านที่เราระเบิดหลังแรกมาเก็บบ้านหมดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังจะไปเออหาหลังที่สองนะ เพราะว่าตอนนี้ระเบิดไดนาไมต์เราเหลือ สิบเอ็ด ลูกนะครับผม แล้วก็ ระเบิดถังอีก สิบแปด ลูกนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะได้อีกสักหลังหรือเปล่านะ ก็หลังที่แล้วนี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยคุ้มนะครับผม เกลือนะครับผม ฟาร์มมาตั้งนาน ก็ ไม่รู้นะผมว่าเออสามวันสุดท้ายนี่ผมจะได้ไป raid อีกหรือเปล่านะครับผม ไม่แน่ผมก็อาจจะโดน raid ซะเองนะผมสามวันสุดท้ายนะนะ <laughs> ก็เมื่อวานก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่าไม่มีใครมา raid บ้านผมนะเมื่อวาน ส่วนวันนี้ก็ไม่รู้นะผมเพราะว่า เดินหนีออกจากบ้านอีกแล้วนะผม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันบ้านหลังต่อไปเลยนะเดี๋ยวขอหาสักครู่นะครับผม โอเคครับก็เดินมาตรงมาแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เจอบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะ โดนเลทหรือว่าย่อยไปเองวะ มีป้อมปืนตั้งอยู่ข้างนอกด้วย อ๋อข้างในเป็นเหล็ก มีกาลาดซะด้วย มีโต๊ะ เอ่อโต๊ะเรียนของนะ แล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวเดินดูรอบๆแป๊บ มี บล็อกกันระเบิดข้างบนด้วยนะครับผม เฮ้ยเห็นกล่องนะ โอเคเดี๋ยวเรา จะลองทุ่มระเบิดทั้งหมดเพื่อระเบิดกำแพงนี้ดูนะครับผม โอเคจัดไปเลย เฮ้ยกี่ลูกวะเนี่ย โอ้โคตรแรง อ๋อ เข้ามาได้เลยเว้ย ตรงนี้น่าจะเป็นเออ ห้องบิวนะ ตรงนี้เป็นของในเตามีอะไรเนี่ย อ๋อมีแร่อยู่ เก็บให้หมด โอ้ในกล่องก็มีของอยู่นะ มีไดการ์ดฟ้าด้วย ประตูสามเหลี่ยม ได้บอดี้ เอ เค มาสามอันนะครับผมแต่ว่าไม่มี เอ เค ไม่มี เอ เค ว่ะ โอเคเดี๋ยวค่อยนี่แล้วกัน ส่วนคนที่นอนอยู่ตรงนี้ ในตัวไม่ไม่มีของอะไร โอเคเดี๋ยวเราจะระเบิดตรงนี้ต่อนะครับผม ฮือไม่แตก อีกนิดนึง อ่า เรียบร้อย แต่ไม่ใช่ห้องบิว ห้องบิวมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย บิวมันอยู่ไหนวะ หรือว่าบ้านมันไม่มีบิววะ <laughs> งงเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ อ้าวบ้านมึงไม่มีบิวเหรอ โอ้ แล้วตรงนี้มันมีของไหมเนี่ย หาบิวมันไม่เจอครับ โอเค ไม่เจอก็ไม่เจอ เดี๋ยวของพวกนี้ไปรีนะ รีเอาอะไรให้หมด โอเคครับ ก็ได้ของมาประมาณนี้สำหรับบ้านหลังนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ไดนาไมต์ก็หมดแล้วนะครับผม เหลือเออระเบิดถังอยู่สิบแปดลูก ไม่เจอบิวมันด้วย ของก็ได้มาแค่นี้ ก็ไม่คุ้มอีกแล้ว <laughs> ไม่คุ้มอีกแล้ว หาบิวมันก็ไม่เจอนะผม เอาละครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครดูแล้วสนุกกันหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าดูแล้วสนุกนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอสักห้าสิบไลค์ก็แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมก็ไม่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้ไปเลทต่อนะ ถ้าผมขยันฟาร์มนะครับผม แต่ถ้าผมไม่ขยันก็รอต่อไป <laughs> รอไปอีกหน่อยนะครับผมรอผมขยันแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ